สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสองสีตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรนะครับมา ชมวัวชาโรเล่แม่ลูกนะครับวันนี้ มีราคานะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับผมจะให้เบอร์โทรเจ้าของวัวไว้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาคุยเรื่องราคาได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูตัววัวครับ ครับคลิปนี้เป็นชาโรเล่แม่ลูกนะครับเดี๋ยวจะพามาดูแม่ก่อน แม่ส่วนสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับได้แน่นอน อ่าประมาณนี้ครับแม่ เดี๋ยวจะให้ดูเหลี่ยมตัวนะครับ แข้งขาดีนะครับ อ่านี่ท้าย จะผอมนิดนึงนะครับเพราะว่าโดนลูกรีดนมนะครับ จมูกชมพูนะครับเครื่องชมพู นมสีเต้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเป็นวัวชาโรเล่ตัวผู้นะครับอายุสี่เดือน เป็นลูกชายของ เดอะซันนะครับ ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับ แข้งขาดีครับ หุ่นก็จะประมาณนี้ แข้งขาดีครับตัวนี้ นี่ต้องดูเหลี่ยมนี้ครับยาวครับ ตัวนี้อายุสี่เดือนนะครับ เป็นวัวชาโรเล่ลูกชายของเดอะซันนะครับหัวโล้น ธรรมชาติ ตัวนี้ ส่วนสูงน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรได้ครับตัวนี้ วัวกำลังน่าเลี้ยงนะครับเป็นวัว ชาโรเล่ลูกแรกนะครับยังโตได้อีกเยอะครับ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมตัวแข้งขาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ท้ายนะครับ ครับนี่ก็เป็นเจ้าของวัวนะครับลุงมนลุงมนจะเปิดราคาวัวที่เท่าไหร่ครับชาโรเล่แม่ลูก
เอ่อหกสิบห้าคะแนนครับ
หกสิบห้าคะแนนเดี๋ยวผมจะให้ลุงมนฝากเบอร์โทรให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรที่สนใจนะครับได้โทรมาสอบถามนะครับขอเบอร์โทรหน่อยครับลุงมน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าอีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าพูดคุยเรื่องราคากับลุงมนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มหน้ามนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ